ดีชาว YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้เราขึ้นสะพานข้ามแยกลงมานะครับด้วยปกติถนนเส้นนี้ก็จะประมาณนี้นะ อ่าด้านล่างซ้ายมือก็จะมีสองเลนนะครับดันสะพานข้ามแยกที่เราลงมาก็จะมีสองเลนนะครับแล้วพอถึงจุดตรงนี้อ่า อ่าตามที่เราเห็นมันจะไม่มีพื้นทางเนาะจะไม่มีเส้นแบ่งอ่าเส้นแบ่งจราจรที่พื้นทางนะครับก็ อ่าเรารู้กันอยู่แล้วแหละว่าถนนศรีนครินทร์ช่วงนี้เขาก็จะวิ่งกันอยู่สามเลนนะครับสามเลนตอนนี้มาจากด้านซ้ายนะครับสองเลนแล้วก็ลงจากสะพานสองเลนอยากให้เข้าใจตรงกันแบบนี้นะครับทั้งรถบรรทุกทั้งรถเล็กรถใหญ่นะจริงๆเราเราไปสอบใบขับขี่นะครับ เขามีการ อ่าบอกอยู่แล้วนะครับว่าให้สลับสลับฟันปลานะครับเนี่ยอย่างเงี้ย สลับฟันปลานะฮะแต่ถ้าเอาเรื่องจริงๆก็ไม่ ไม่ ไม่อ่ะโอเคอ่ะเข้าฟันปลาพอดีเลยจริงๆเรื่องจริงๆก็ตรงนี้ก็ค่อนข้างลำบากสำหรับรถบรรทุกนะครับรถเล็กเขาเขาก็จะไม่ค่อยให้อ่าไปนะจริงๆก็อยากจะบอกนะตรงนี้ว่าให้สลับฟันปลาเนาะสลับฟันปลาถ้าเจอเหตุการณ์หรือถนนแบบนี้นะครับแนะนำนะเพื่อนๆเพราะว่าเราไปสอบใบขับขี่นะไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้อบรมแล้วได้อ่าได้ได้อบรมเรื่องเรื่องนี้เหมือนกับผมไหมนะครับตอนที่สอบใบขับขี่หรือต่อใบขับขี่อะไรก็ตามนะถ้าเป็นทางร่วมทางแยกแบบนี้นะครับ เขาให้สลับฟันปลากันเข้านะครับสลับฟันปลากันเข้าก็คือ อ่าเอาง่ายๆฝั่งนู้นสองนะครับอ่าซ้ายสองที่เราลงจากสะพานก็สองนะพอมาถึงข้างล่างนะครับพอมาถึงข้างล่างมันจะหาย เลนหนึ่งใช่ไหมมันจะหายเลนหนึ่งอ่าฝั่งเรานะครับกับฝั่งโน้นมันจะมารวมกันอยู่เลนกลางเลนเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไปคนละทีอ่ะสลับฟันปลาเออครั้งนี้เข้าครั้งนี้เข้าเข้ากันถ้าเรานะครับถ้าเรา เข้าใจให้ได้ตรงกันแบบนั้นนะครับ อุบัติเหตุมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ถึง ถึงแบบอาจจะไม่มีอุบัติเหตุเลยในจังหวะสลับฟันปลาอย่างนี้แต่ตรงนี้นะผมเห็นรถเบียดกันค่อนข้างบ่อยนะครับเบียดกันค่อนข้างบ่อย อ่าเราจะเว้นช่วงไว้เยอะก็ไม่ได้นะครับอย่างเรารถบรรทุกนะถ้าเราเว้นช่วงไว้เยอะปุ๊บ พวกก็เข้าเข้าเราไม่ได้เข้าเราต้องค่อยๆขยับตามแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะจี้นะตามที่เพื่อนๆเห็นผมนะครับก็จะนี่นะครับแต่ว่ารถเล็กเขาก็จะพยายามเข้าก่อนเข้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาจะแต่จริงๆผมอยากให้สลับฟันปลาดีกว่านะครับสลับฟันปลามันเข้าใจตรงกันนะครับแล้วก็ตามกระบวนการของกรมการขนส่งเขาก็ได้อบรมมาแล้วนะครับว่า แต่บางคนอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้อบรมเหมือนผมเนาะมันจะมีแล้วแต่เขาจะอบรมแบบไหนแบบไหนเนาะแต่ตอนที่ผมอบรมมาตั้งแต่ทำรถกระบะนะครับตั้งแต่ทำรถสิบล้อหรือรถพ่วงเนี่ยเขาก็จะบอกอยู่เสมอนะครับว่าถ้ามาเจอในเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะครับที่ถูกต้องก็คือ สลับฟันปลาเข้ากัน ฝั่งละหนึ่งคันนะคุณเข้าทีฉันเข้าทีคุณเข้าทีฉันเข้าทีนะลดอุบัติเหตุนะครับเข้าใจตรงกันแล้วก็ที่เพื่อนๆเห็นผมอยู่เลนกลางอย่างนี้นะครับอยู่เลนกลางอย่างนี้ไม่ใช่อะไร อ่าแถวๆนี้นะครับมันจะมีขวามือเขาจะกลับรถเนาะรถรถมันจะค่อนข้างติดแล้วก็ซ้ายมือก็จะมีรถ อ่าเข้าห้างเข้าซอยอะไรพวกนี้ผมก็ การที่เราจะเปลี่ยนเลนไปมานะรถเรามันยาวนะครับรถมันยาวการที่เราจะเปลี่ยนเลนไปมามันก็จะทำให้รถติดเปล่าๆนะครับผมก็จะเลือกวิ่งตรงกลางแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยครับไม่เร็วไม่ช้าเลนไหนจะไปยังไงก็ช่างก็เลือกวิ่งวิ่งเลนกลางไปเรื่อยๆนะครับก็เลยเพื่อนๆก็เลยเห็นผมวิ่งอยู่ประมาณนี้นะ เจอกันคลิปหน้าสุริยาพบรรทุกมีอะไรดีๆเดี๋ยวจะมาลงให้เพื่อนๆชมแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายสวัสดีครับ
ตอบแชทข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย